คนภายนอกไม่กล้าเข้ามาก็ก็เป็นโอกาสสำหรับคนในพื้นที่
หน่วยงานหรือหน่วยกำลังที่มาจากต่างถิ่นเนี่ย ก็จะต้องเข้ามาใช้จ่ายตรงนี้
ผมว่าเศรษฐกิจแถวนี้ดี บางคนบอกว่าไม่ดี คนในพื้นที่เขารู้
ทุกคนพร้อมที่จะจับจ่าย แล้วก็ มองเห็นถึงโอกาส ทางเศรษฐกิจอยู่ตลอด
น่าสนใจว่าพื้นที่นี้ไม่ได้ไม่ได้แย่นะคะในเรื่องธุรกิจในเรื่องเศรษฐกิจ
เป็นยังไงบางนานารายลาปัตตานีเธออยู่ดีกันไหม ฉันห่วงใย รู้ไหมคนทางนี้เป็นกำลังใจ ให้เธอ ไม่เคยเลือน
เสียงนกเขาชวา ร้องหาถึงสันติร้องแงงร้องดนตรี คือความหวังเสียงลิเก หูลู สุนัน จงฟัง คือหวัง คนทั้งพอ
ความหมาย
จากปลายปืน
เป็นดอกไม้
คอยหยิบยื่น
เด็ก น้อยในตาเศร้า ผู้เฒ่า ยังคอยหา สันติสุข